สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
ค่ะ ตอนนี้เราออกจากประจวบแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสุวรรณภูมิค่ะ คืนนี้เราจะเดินทางไปฝรั่งเศสนะ วันนี้ก็ออกเช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะเอารถไปคืนค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปรอขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวันเดินทางวันนี้ค่ะ <laughs> เดินทางพร้อมกับฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะได้เช็คอินหรือยัง เพราะว่าเรามาเรามาไวหน่อยค่ะ Say hello.
Back to the airport.
<laughs> กลับมาสนามบินอีกแล้วว่าเงี้ย <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เช็คอินแล้วนะคะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ <laughs> แต่ระหว่างรอขึ้นเครื่องก็พามาเดินเล่นภายในสนามบินนะคะ อันนี้ก็เป็นช้างแม่ลูกค่ะ สวยมากเลยค่ะ ฝีมือดีมาก ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ จากฝรั่งเศสนะคะ
Mm, สวัสดีตอนเช้า
<laughs> ตอนนี้อยู่ในสนามบินค่ะ เพิ่งถึงค่ะ เหนื่อยมากค่ะ ค่ะ เดินทางสิบสองชั่วโมง ค่ะ นั่งเครื่องมาสิบสองชั่วโมง <laughs> ได้เดินค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ไปที่ตรวจคนเข้าเมืองเสร็จแล้วก็กำลังไปเอากระเป๋าค่ะ รับกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะเดินรับเอารถค่ะ เราเราจองรถเช่าไว้นะคะ
Oh, welcome to France, Tickle.
Welcome to France <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ฝรั่งเศส สนามบินนี้มีชื่อว่าชาลดิโกนะคะ
Ah, สนามบิน Charles de Gaulle.
โอเคค่ะเมื่อกี้ไปรับรถเช่าปรากฏว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณสักแปดโมงเช้าค่ะ เราไปหากาแฟกินกันก่อนนะคะ โอเค มาชิมกาแฟแก้วแรกในฝรั่งเศสนะคะ
สนามบิน Charles de Gaulle Cafe. Yeah.
มาเดาซิว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ
Yep.
Very expensive.
ยี่สิบเหรียญออสเตรเลียค่ะ
Yeah, four hundred.
สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ บ้านเราอร่อยไหม สมราคาไหม อร่อยไหม
Oh, best coffee I've ever had.
ค่ะหลังจากที่ไปรับรถเช่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราขับรถลงใต้กันค่ะ ขับรถไปเมือง Dijon นะคะ <laughs> ใช้เวลาขับประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ให้ดูคนขับ
Sawadee cup. I've got to concentrate though. I'm not used to driving on this side.
โอเคเขาบอกว่าฉันจะต้องมีความตั้งใจมากเป็นพิเศษเพราะว่า ขับรถคนละฝั่งกับออสเตรเลียค่ะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิของยุโรปนะคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นนำใบสีเขียวๆเริ่มออกมาแล้วค่ะ เริ่มผลิออกมาแล้วค่ะ ค่ะจริงๆแล้วการเดินทางไปเมือง Dijon นี่นะคะ เราจะเดินทางไปโดยถนนสายหลักก็ได้ค่ะ แต่เราเลือกที่จะ เดินทางผ่านบ้านเรือนผู้คน ตามชนบทอย่างนี้นะคะ ค่ะอีกอย่างการขับรถตามถนนชนบทอย่างนี้ก็ได้ชมบ้านเรือนผู้คนไปด้วยการจราจรไม่พลุกพล่านค่ะ ดูเมืองนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ บ้านเรือนเก่าแก่มากเลยค่ะ เมืองนี้ก็สวยค่ะ โอ้ มีแต่เมืองเก่าแก่แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Oh, doggy.
Beautiful, isn't it? ขับลงเขาแล้วก็เห็นหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง <laughs> สวยมากเลย เมืองที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นก็คือเมืองเป้าหมายของเราวันนี้นะคะ เมือง Dijon ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ก็เป็นเมืองใหญ่ระดับกลางนะคะ เห็นป้ายไหมคะ
Turn right onto Avenue Gustave Eiffel, D one oh eight G.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นั่งเครื่อง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขับรถมานี่อีก สี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นห้องก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ